สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ในด้วยจ้ะเด้อกด subscribe กดกระดิ่งจ้ะ <coughs> โอ้ยเนาะไอค่ะบ่เศร้าจะเชียวเว้ย เดือนกลัวแล้วพี่น้อง จ้ะพากันกิน กินแล้วก็นอนนะจ้ะ มันแรงอะ เย็นนี้ก็ตัวไหนเนาะหายไปไหนตัวนี้ ขึ้นเขียง สี่ตัว สวย แล้วก็ตัวนี้ นี่ แล้วก็สวยไปไหนวะสวย สวยไปไหนอะ สี่ตัวจ้ะทั้งหมดสี่ตัวสวยไปไหนไม่รู้ สวยหาที่นอนละ เบิ่งดูพี่น้อง เพิ่นนอนนอนนอนเบิ่งนกนะจ๊ะ นกอยู่ข้างนอก โอ้ปวดแห้ง ใบเงิน อยากกินก็กินไป กินอยู่บ่เช้าหรือบ่อยู่บ่เช้า กระเป๋าไปหาหมอพากันมานอนเล่น เอามาเล่น โอ้ย จักเป็นยัง นี่จ้ะ ต้องล็อกหน้าจอไปว่ะบ่ทันพึบปับพึบปับ กินได้ตลอดเวลาจ้ะพี่น้อง ว่าสิบ่ให้กินดอก เพราะว่ากินหลายกะทายหลายพี่น้องเอ้ย เพราะชนะชนะแต่สิ <coughs> จังใดก็ขอขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ด้วยจ้ะเด้อที่ โอนคะแนนมาอ่าปิดจ็อบให้ ลูกๆได้เฮ็ดมันนะจ้ะ จังใดก็ขอขอบพระคุณหลายๆจ้ะ ขอให้พ่อให้แม่อายุ <coughs> อายุมั่นขวัญยืนนะจ๊ะเด้อ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ แล้วก็ขอให้พ่อพ่อแม่แม่ร่ำร่ำรวยรวย ให้มาเท่าไหร่ก็กลับไปร้อยเท่าพันเท่าเด้อพ่อพ่อแม่แม่เด้อ <coughs> อืม กิน อาหารเม็ดคือกันจ้ะ เมื่อเช้าออกไปตลาด ก็ขอให้เจ๊แล้วขายของ ดีๆได้จ้ะเด้อได้ร่ำร่ำรวยๆได้จ้ะเมื่อเช้าเพิ่นน่ะเอาอาหาร ให้อาหารเม็ดมาเนี่ยจ้ะ เนี่ย ถุงสีฟ้าๆเนี่ยจ้ะถุงสีเขียวเนี่ยจ้ะ ให้อาหารแมวมา แต่จังใดก็ขอขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ด้วยจ้ะที่รักและเอ็นดูเนาะ อืม ขอบพระคุณหลายๆจ้ะขอให้เจ๊แล้วร่ำร่ำรวยๆด้วยจ้ะเด้อ แล้วฮักแมว เฮียแกก็รักแมว แกก็ซื้ออาหารเนาะให้ ซื้ออาหารมาให้ แล้วก็ บางครั้งเราไปเราก็ได้เนาะแต่บางครั้ง เราไม่ได้ไปออกไปข้าง เราก็ไม่ได้เนาะ ว่าถ้าเราไปแล้วเจ๊เขาก็จะซื้อมาไว้ให้ แต่เราก็ ยังไงก็ขอขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ขอขอบคุณเจ๊ด้วยจ้ะเด้อให้ขายผักขาย อ่า อ่า ที่เป็นเป็น ที่เลี้ยงไข่เจ้าไข่เค็มอยู่นะจ๊ะ ไข่เค็มแมวขายผักนะ อืม แมวเป็นแมวจรแมววัดแหละ แม่เขาก็เลี้ยงมาอยู่ร้านขายผัก มันนอนในตะกร้าแม่เขาอะในตะกร้าเจ๊เขาขายผักอยู่นะ เจ้าไข่เค็มแมวเชื่องนะ เป็นแมวจรจะเลี้ยงไว้ ให้เฝ้าร้านขายผักให้ เดี๋ยวไว้วันไหนเอาเอาโทรศัพท์ออกไปด้วยจะถ่ายคลิปลงให้ดู จังใดก็ขอขอบคุณเจกับเฮีย หลายๆด้วยจ้ะเด้อ ที่บริจาคอาหารแมวให้เนาะ อ่าก็เล่าสู่เจ๊เขาฟังว่าแมวบ้านเรามีแมว ยี่สิบแปดตัวตอนแรกอะ <coughs> ไทเกอร์เสียไปแล้วก็เหลือยี่สิบเจ็ด ก็พูดไปก็คิดถึงไทเกอร์เนาะ ไทเกอร์เป็นแมวตัวผู้ที่พูดง่ายมากพูดรู้เรื่อง เชื่อฟังแม่ทุกอย่าง เขาเป็นแมวที่ไม่ดื้อ เรียกเข้าบ้านก็เข้า เป็นแมวตรงต่อเวลาด้วยไทเกอร์ แล้วก็ อย่างว่าเนาะถึงวาระเขา อายุเขาก็เยอะแล้ว <coughs> ก็ตายเอ่อ ก็ไปสู่สุคติอะไปเกิดเป็นคนแล้วชาตินี้ ชาตินี้เขาหมดเวรหมดกรรมเขา ไปเกิดเป็นคนแล้วชาติหน้าเขาก็เกิดเป็นคนแล้วจ้ะ ก็ขอขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ด้วยจ้ะเด้อ เดี๋ยวเย็นนี้หกทุ่มนะห้าทุ่มหกทุ่มหมอก็มารับแล้วนะ นี่เจ้าส้มจุกเนี่ยนอนอยู่นี่เจ้าส้มจุก แล้วก็นะ เห็นแต่หน้านะเจ้าสีหมอก สีหมอกแล้วก็ นี่ เจ้าเทาเนี่ย แล้วก็เจ้าสวยสี่ตัว ขึ้นเขียง ตัวเมียทำหมดแล้วก็เราก็สบายใจละ ก็เหลือ ห้าตัวผู้รอบหลัง อีกสักสองเดือนแล้วมั้ง สองเดือนกว่าๆแหละ ประมาณนั้น ตัวผู้กี่เดือนก็ทำได้แต่แต่ตัวเมียเนี่ย เมื่อวานนี้ถามคุณหมอบอกว่า ตัวสีเทาเนี่ยห้าเดือนกว่าแล้วเนี่ยทำได้ไหมคะ คุณหมอบอกว่า โอ้ย แมวสี่เดือนตัวเมียทำได้เลยทำได้เนาะ เพราะว่าส่วนมากแมวอะ เขาจะมีท้องตั้งแต่สามเดือนสี่เดือนน่ะ <coughs> มีท้องแล้วอะเวลามีแล้วคลอดออกมาน่ะ เขาจะเลี้ยงลูกไม่เป็น แมวมันอายุน้อยอยู่ เขาจะเลี้ยงลูกไม่เป็นแล้วทำให้ลูกเขาไม่อยู่ทำให้ลูกเขาเสียหมดเพราะว่าแมวคุณหมอเขาว่าอย่างนี้เนาะ แล้วก็ เราก็เลยสบายใจเราก็เลยเอาไปทำได้ ตอนแรกเราก็คาราคาซังว่ายังไม่ถึงหกเดือนเลยแล้วอะ ถามคุณหมอบอกสบายมาก จริงๆอะแมวตัวเมียเขาให้ทำตั้งแต่สี่เดือนถ้าว่า ยังไงก็ สบายใจแล้วแหละ ตัวเมียสองตัวทำแล้วก็โล่งเลยแม่เอ้ย รอบหลังก็มีแต่ตัวผู้ห้าตัว นี่ก็ขอจบคลิปก่อนนะจ๊ะเด้อ จบคลิป อ่าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งจ้ะ เพื่อจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ แล้วก็ อย่าลืมติดตามช่อง ป.รักแมว channel ด้วยจ้ะเด้อ ขอขอบพระคุณจ้า พ้อกันคลิปหน้าด้วยจ้ะ สวัสดีจ้า